สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไร วันนี้น้องมิวก็จะมาแนะนำอาชีพ รีเบลนั่นเองนะคะ เป็นอาชีพใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาตอนต้นเดือนธันวาคมนี้นี่เองเปลี่ยนมาจากอาชีพ Gunslinger นะคะ ก็คือพอเราเล่น Gunslinger ถึง 99 แล้ว ก็คือเราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพขั้นต่อไปมาเป็นอาชีพรีเบลได้นั่นเอง เป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะคะ อาชีพนี้คือสามารถ เวลก็ได้ ไปฟาร์มก็ได้ หรือว่าจะไป solo boss ก็ยังได้เลยนะคะ โดยที่ skill ที่ใช้ในการเก็บเวลนะคะ หรือว่าอาจจะเอาไปฟาร์มของหรือล่าบอสก็จะมีอยู่แค่ skill เดียวเท่านั้นเองนะ คือ skill round trip นั่นเอง ซึ่งของสวมใส่นะคะก็ใช้เซตฟรีได้เลยนะ ซึ่งเซตฟรีเนี่ยสามารถหาได้จาก เซิร์ฟโอดินนั่นเองนะคะ ปั้นตัวใหม่แล้วจะมี เป็นกล่องเลเวลนะคะ level up แล้วจะได้ของสวมใส่ อันนี้มิวใส่ก็จะเป็นของสวมใส่เลเวล100นะคะ แล้วก็ ปืนที่จำเป็นที่ต้องใช้ในเวลาเราใช้ skill round trip ก็คือจะเป็นปืน Gatling Gun นะคะ ซึ่งปืน Gatling Gun เนี่ยสามารถหาซื้อได้จากในตู้เนาะ ตู้ปืนที่ขายที่ข้างซ้ายของพอนเทล่านั่นเองนะคะ ก็คือสามารถมาหาซื้อได้ทั้งปืนแล้วก็ลูกกระสุนนะคะ ส่วนเซต Shadow นะคะ ก็คือสามารถใช้เซตฟรีเจาะเกราะ SPD บวก3นะคะ ที่ได้แถมมาในกล่อง 80 ตอน ปั้นตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้กิจกรรมปั้นตัวก็อย่างที่มิวบอกเนาะ คือมีจัดอยู่ที่เซิร์ฟโอดินนะคะ ก็สามารถไปปั้นตัวได้แล้วก็ รอถึงเวลาค่อยรวมเซิร์ฟเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ของที่เท่าที่มีอยู่ได้นะ คือขอให้มีปืน Gatling Gun ก็พอนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้ skill round trip ได้ตามที่ต่างๆ เพื่อเก็บเวลแล้วก็ฟาร์มของได้เลยนะ จริงๆสาย round trip นะคะ ก็คืออัพ status ประมาณว่า หนักไปที่ Dex นะคะ เพื่อจะได้ความแรงของ skill round trip เนาะ เหมือนอาชีพ Ranger แหละ จะได้ยิงไกลแรงๆนะคะ แล้วก็อัพไปที่ Vit แล้วก็ Int นะคะ Int นี่อัพเพื่อว่าจะได้รี mana ไวๆ แล้วก็ Vit เพื่อจะได้แบบถึกๆนั่นเอง แต่ที่มิวรี status มาวันนี้ เพราะว่าน้องมิวใจร้อนนะ อยากจะรีบ ลงดันให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ แล้วก็จะได้รีวิวหมวก fox ear bell ribbon ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่า หมวกนี้สามารถใช้งานได้ยังไงเนาะ เวลาลงดันนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวมิวพาไปดูการใช้ skill round trip ในการเก็บเวลเดินป้ายแล้วก็ฟาร์มกันนะคะ ไปดูกันได้เลยนะ อันนี้คือการอัพ skill นะคะ พอเราเป็น Rebel ปุ๊บเนี่ย ถ้าพอเราเวลจนถึงประมาณ job เวล6นะคะ ก็คือให้เราอัพตัวราวทิพย์ไปก่อนเลยนะคะ อัพไปที่5เลยนะคะ ราวทิพย์5เพื่อว่าเราจะสามารถตีมอนรอบๆตัวเราได้ 11คูณ11ช่องเลยนะ ซึ่งโกงมากแล้วก็ง่ายมากๆเลยในการเวลนะคะ ซึ่งสบายยิ่งกว่าอาชีพ Ranger อีกนะ คือเราไม่ต้องเล็งเลยค่ะ แค่เดินไปอยู่กลางฝูงมอนแล้วก็กด skill ราวทิพย์ปุ๊บ ก็มอนรอบๆตัวเรา11ช่องก็ตายเลยนะคะ คือง่ายมากๆเลยนะ คือแค่เดินไปนะคะ ลากมอน หรือว่าวิง แล้วก็กด skill แค่นั้นเอง นี่นะคะ ตายเกลี้ยงเลยนะคะ ยิ่งใครที่แบบมีอินเยอะๆนะคะ หรือว่ารี SP ไวๆ มีของดูด SP ไวๆนะ ก็คือสแปม skill ราวทิพย์แบบได้รัวๆเลยนะ ทีนี้นะคะ นอกจาก skill ราวทิพย์จะใช้ในการเก็บป้ายหรือว่าฟาร์มของ ก็คือสามารถมาเคลียร์เนี่ยลงดันได้นะคะ เคลียร์ลูกน้องในดันได้เลยนะคะ สบายมากเลยนะ เนี่ยดันซาร่านี่คือแบบชิลมากเลยค่ะ นี้เดี๋ยวมิวจะมารีวิวหมวก fox ear bell ribbon ให้ดูนะคะ หรือว่าหมวกหูจิ้งจอกนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าหมวกนี้ข้อดีคือการที่ทำให้ติดคินะคะ คิบวก100เลยนะ แล้วคือติดถี่มากๆเลยนะ ยิ่งเราตีบวกเยอะ เราก็ยิ่งติดถี่มากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วยิ่งเราตีบวกเยอะเนี่ย โจมตีระยะไกลอ่ะก็จะแรงขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวมิวพาไปดูหลายๆดันเลย ส่วนอันนี้เป็นดันออกนะคะออกฮีโร่นั่นเอง ก็คือดันนี้เนี่ย เวลาเราเจอลูกน้องมันเยอะนะคะ ก็แนะนำเป็นปืน Gatling Gun นะคะ เพื่อว่าจะได้เคลียร์ได้ไวๆนะ แต่เวลาเราเจอบอสเนี่ย เราก็อาจจะเป็นปืนตัว sniper เนาะ ยิงสลับกันนะคะ ก็ รีเบลเนาะ signature ก็คือราวทิพย์นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งข้อดีของหมวกหูจิ้งจอกก็คือมันเพิ่ม SPD ด้วยนะคะ เพิ่ม AG แล้วก็ SPD นั่นเอง นี่นะคะ เห็นไหมพอเราแปลงเป็นตัวจิ้งจอกปุ๊บเนี่ย มันจะยิงขี้รัวมากเลยนะ นี่เดี๋ยวมิวมาพามาดูอีกดันหนึ่งนะคะ ดัน Magic Griffin Tournament นะ ดันนี้เนี่ย มิวรับรองเลยนะว่าถ้ามิวเวลสูงกว่านี้ มิวเวลสักเยอะกว่านี้ สัก140 150นะคะ มิวว่ามิวจบได้ อันนี้คือเอาตัวเวลน้อยมานะ เวล110นะคะ มาตีนะ ก็จะเห็นว่า หมวกเนี่ย หมวกจิ้งจอกนี่คือโอเคเลยนะคะ ยิงแล้วคือติดคริ100ได้แบบไม่ต้องลุ้นเลยนะ เพราะว่าแปลงร่างบ่อยนะคะ ยิ่งเรา แปลงร่างถี่เท่าไหร่แล้วก็ติดคริ100บ่อยเท่านั้นเลยนะ ซึ่งมันดีสำหรับตัวไม่ว่าจะเป็น ตัว sniper ranger หรือว่ามีตัว Rebel ก็ตามนะคะ ซึ่ง บางทีเราไม่อยากจะบิวของคริใช่ไหมคะ อย่างตัวน้องมิวตัว Ranger มิวต้องใส่เสื้อ off คริรองเท้า off คริแล้วก็ใส่ shadow ครินะ เพื่อที่จะได้คริให้ถึง100นะคะ แต่มันจะไม่ต้องใช้เลยนะ ถ้ามิวมีหมวกอันเนี้ย มิวก็สามารถเอาเสื้อเอา รองเท้าไป off damage นะคะ ได้เลยนะ ก็ หมวกนี้ก็มีข้อดีค่ะ มันอยู่ที่การใช้งานเนาะ เราต้องใช้งานให้ถูกวิธี คนชอบคิดว่าหมวกเนี้ยไม่แรงนะคะ ก็เลยไม่ใช้กัน แต่จริงๆแล้วมันดีนะ เดี๋ยวมิวจะเทียบให้ดูนะว่าระหว่างหมวกเนี้ย กับหมวก ที่ใส่การ์ดแวนเบิร์ก อันไหนที่ติดถี่กว่ากันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ หมวกหูจิ้งจอก fox ear bell ribbon นะคะ ข้อดีของหมวกใบนี้ไม่ใช่เรื่องความแรงของ damage นะคะ ข้อดีของหมวกใบนี้ก็คือมันสามารถแปลงร่างเป็นตัว Moonlight นะคะ ได้นาน 5 วิเนาะ และยิ่งตีบวกเยอะเท่าไหร่เนี่ย โอกาสกลายร่างเป็น Moonlight ก็จะยิ่งถี่ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วบอกเลยว่าเวลาแปลงเป็น Moonlight เนี่ยนาน 5 วิ คีจะบวก 100 นะ คีบวก 100 ไม่พอเพิ่มพลังโจมตีระยะไกล 5% นะคะ และทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้น ตั้งแต่ขั้น 6 ขึ้นไปเนี่ย การโจมตีระยะไกลจะเพิ่มขึ้น 1% ทุกๆ 1 การอัปเกรดนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เอาบวก 9 มาให้ test ดูนะคะ ก็บวก 9 เนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 8% นั่นเอง ถ้ามิวนับไม่ผิดนะ อยู่ที่ 8% ก็หมวกใบนี้นะคะ สามารถ build damage ได้ถึงบวก 12 เลยเนาะ ก็บวก 12 เนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกเป็นอีก 3% เนาะ เป็น 11% เลยนะคะ ก็โจมตีระยะไกล 11% เลย มีหลายคนก็จะชอบแซวหมวกใบนี้ว่า เหมือนว่าเป็นหมวกกัปตันที่ใส่การ์ดแวนเบิร์กนะคะ แต่จริงๆแล้วหมวกใบนี้สามารถไปได้ไกลกว่านั้นนะ หมวกกัปตันใส่แวนเบิร์กก็จะมี damage อยู่ที่แค่ 7% เนาะ ก็คือจะไม่ไกลกว่านี้แล้วเนาะ แถมช่องใส่การ์ดยังต้องใส่แวนเบิร์กอีกต่างหากนะ แต่หมวกใบนี้คือยังมีช่องใส่การ์ดเหลืออยู่นะคะ คือสามารถใส่การ์ดอะไรเพิ่มอีกก็ได้ แล้วจะบอกเลยว่ายิ่งตีบวก หมวกใบนี้ยิ่งกลายร่าง พอยิ่งกลายร่างปุ๊บ แปลว่าโอกาสติดคริบวก100ก็จะยิ่งถี่ขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะมา test ให้ดูแค่บวก9เนี่ยมันจะติดคริบ่อยแค่ไหนนะคะ เทียบกับอีกหมวกอีกใบหนึ่งที่ใส่การ์ดแวนเบิร์กเหมือนกันนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของหมวก Moonlight ก็คือเพิ่ม AGI บวก2นะคะ แล้วก็เพิ่ม SPD บวก 10% เลยนะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่ขาด SPD นั่นเอง เรียกว่าซื้อหมวกใบนี้เนี่ยได้หลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะ test เปรียบเทียบหมวก Moonlight กับหมวกอีกใบหนึ่งที่ใส่การ์ดแวนเบิร์กให้ดูนะคะว่าอันไหนออกถี่กว่ากันนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ แล้วมิวจะมาเทียบกับหมวกใบนี้ หมวกใบนี้นะคะเป็นหมวกLord of Death เอาไว้ตีบอสนั่นเอง หมวกใบนี้มิวใส่เป็นแวนเบิร์กไว้นะคะ damage อาจจะไม่เท่ากันนะ แต่คืออันนี้คือหามา test ให้ดูว่าคีมันออกถี่แค่ไหนเนาะ ก็คือคุณสมบัติคล้ายๆกัน คือมีโอกาสทำให้เกิด คีบวก100เป็นเวลา5วิ อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่โอกาสเกิดเนี่ยแตกต่างกันนะ ตัวเนี้ยจะขึ้นอยู่กับการตีบวกนะคะ ส่วนตัวเนี้ยสุ่มเอานะเนาะ ก็มา test กันเลยนะ มิวจะ buff แล้วนะ ก็จะ buff ให้ SD ของตัวปกตินี่ถึง193นะคะ 192 แล้วเห็นไหม กดแค่ยาเร่งอันเดียวก็192แล้วค่ะ มิวกด Enlist อีก 193 แล้วนะ ง่ายๆมากเลย โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ ยิงนะคะ มิวจะ test กับไข่ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวจับเวลานะคะ 1 2 เริ่ม บางทีก็ แปลงร่างติดๆซ้อนๆกันนะคะ ก็ดูเลยนะว่าแบบแปลงถี่มากๆเลยนะ บางทีไม่ทันจะคืนร่าง ก็แปลงต่อเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างถี่นะ นี่ขนาดแค่บวก9นะคะ ถ้าบวก12หรือว่าบวกเยอะกว่านี้ไปอีกเนาะ ก็คิดดูว่าคีบวก100ตลอดเวลาจะโหดแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอชมหมวกอีกใบนึงได้เลยว่า ถึงจะใส่การ์ดแวนเบิร์กเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าคี100จะออกบ่อย ก็สรุปว่า1นาทีนะคะ แปลงร่างเป็น Moonlight ทั้งหมด10ครั้งด้วยกันเลยนะ โอเคนะคะ โอ้โห แปลงร่างติดๆกันเลยค่ะ น่ารักดีนะ ชอบนะคะ ชอบความน่ารัก เนี่ยมิวไม่ได้ใส่ อันนี้นะคะ เวลาเดินเห็นไหม หูกระดิกด้วย แล้วสีมันเข้ากับปีกทองมากเลยนะ น่ารักดีค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูหมวกต่อไปนะคะ เป็นหมวกอันนี้เนาะ มิวจะเทสความถี่ในการติดคิบวก100นะคะ ก็ ใส่แวนเบิร์กนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ติดถี่แค่ไหนในเวลา1นาทีเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมเลยว่าพอมิวถอดเนี่ย SD ก็จะลดเนาะ มิวก็ต้องกดยาบัฟเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้ SD 193 ยิงถี่เท่ากันนะ โอเคค่ะ เราไปชมกันนะ ว่า จะถี่แค่ไหน ไปค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ คิ
Nope.
เงียบกริบ ยังไม่มาเลยค่ะ คีร้อย เอาจริงดิ เอิม <chuckles> จะมาวันนี้ไหมคะ คี100
Nope.
เอาจริงเหรอคะ อันนี้มิวใส่อยู่นะ ทำไมคีไม่มาสักทีคะ ตลกละ <chuckles> แล้วคือจะเอาไปใส่ การ์ดกัปตัน บอกเลยว่า ติดยากนะคะ คี100เนี่ย ติดละ โอ้โห กว่าจะติดนะคะ โอ้โห โอ้โห นานมากค่ะ กว่าจะติดคี100ทีหนึ่ง ตาย ตายพอดีค่ะ นะคะ ก็ <chuckles> ใส่หมวกกัปตัน แล้วก็ใส่การ์ดแมนเบิร์กก็คงต้อง สวดมนต์นิดนึงค่ะ ให้ติดคี100นะคะ เนาะ ใครที่คิดว่า ใส่การ์ด แวนเบิร์ก เอาก็ได้ นี่กว่าจะติดนะคะ ผ่านไป นะ ก็ลองไปชั่งใจดูนะคะ ข้อดีของหมวกแต่ละใบก็ มีแตกต่างกันไปเนาะ กัปตันก็มีข้อดีของมันในราคาที่มันถูก แล้วก็ได้ damage ที่สูง ส่วน หมวกใบนี้ก็มีข้อดีในการที่มันได้ทั้ง SPD ได้ทั้งคีบวก100 แล้วก็ได้ damage ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องใส่การ์ดให้เลือกใส่การ์ดเพิ่มอีกนะ ยังไงก็ อยากให้ทุกคน มองหลายๆมุมเนาะ หมายถึงว่า คือมองข้อดีของแต่ละหมวกแต่ละใบนะคะ ก็อย่าไปตัดสินอะไร เนาะ หมวกแต่ละหมวก หมวกแต่ละใบก็มีข้อดีของมันอยู่ที่การใช้งานนั่นเองนะคะ ก็เลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์นะ ไม่มีหมวกไหนที่ดีที่สุด แต่มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ได้ดีที่สุดหรือเปล่านะ เท่านี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วนะคะ เปลืองค่ะ <chuckles> พอละ ก็ คลิปนี้นะคะ ก็ขอทิ้งท้ายไว้ว่าสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวใหม่นะคะ ก็ขอฝากอาชีพ Rebellion นะคะ เอาไว้ในใจด้วยนะ เป็นอาชีพที่เวลง่ายนะคะ ฟาร์มของง่าย แล้วก็สามารถประยุกต์ไปลงดันโซโล่ก็ยังได้นะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยที่มิวรู้สึกว่าคิดว่าน่าเล่นพอๆกับอาชีพ Ranger เลยนะคะ ก็ใครที่อยากจะเล่นอาชีพใหม่ หรือว่ายังไม่รู้จะเล่นอาชีพอะไรก็แนะนำอาชีพ Rebel นะ ไปลองเล่นปั้นตัวมาเล่นกันได้เลยนะ ช่วงนี้ช่วงปูนด้วยนะ ก็ของไม่ต้องมีเยอะนะคะ อาชีพนี้ง่ายๆสบายๆไงขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องน้องมิว แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะ คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ <laughs> ไม่ได้แปลว่าจะไปไหนนะ แต่ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปของช่องน้องมิวนะ คอนเทนต์ใหม่ๆของช่องน้องมิว อย่าลืมมาติดตามรับชมกันในปีหน้านะ วันพรุ่งนี้ <laughs> ว่าน้องมิวจะทำอะไร วันนี้น้องมิวลาไปก่อน เจอกันใหม่ปีหน้านะ รักทุกคนนะ ขอบคุณมากที่กดซับ แล้วก็ติดตามช่องน้องมิว แล้วก็รักน้องมิวนะ รักทุกคนมากเหมือนกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย ปี 2021 นะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ